เพื่อก้าวเข้าสู่ เก้าแสน Subscriber shygal Bunny มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo ว าย สิบเอ็ด จำนวนเดือนละหนึ่งเครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ปลอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ shygal Bunny ด้วยนะ
มายแอนนัท
จับตัวนี้ สมกับตัวนี้กลายเป็นชายเกิล แล้วก็จับตัวนี้ไปใส่ตัวนี้แล้วก็เอาตัวนี้ใส่กับตัวนี้ <laughs> เป็นชายเกิลอีกแล้วนะนี่ไง แล้วก็ตัวนี้ แล้วคราวนี้ฉันก็จะเป็นชายเกิลด้วยนี่ <laughs> เท่านี้ก็พร้อมเป็นชายเกิลได้แล้ว <laughs> ทุกตัว มุ่งหน้าเข้าสู่ เขาวงกต ไป ฉันไปด้วย อ้าวมีบางตัวยังไม่เป็นชายเกิลไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะ เฮ้บฟึบ ศพชายเกิลอยู่ทางนี้ แล้วก็ ยิงชายเกิลไปอ่า มีอีกเหรอ ไม่เป็นไรนี่นะเป็นชายเกิลไป แล้วก็ตัวไหนอีกอะตัวนี้เหรอยังไม่เป็นชายเกิลโอเคไม่เป็นไรก็เป็นชายเกิลไปอีกตัวหนึ่งเท่านี้ก็ ทุกตัวเป็นเหมือนกันแล้ว มุ่งหน้าเข้าสู่เขาวงกตได้เลยนะบัดนี้ ไป ดีมากทยอยเข้าไปอย่าติดกันไป ไป
โอ้ย ตกลงมาท่ามกลางเขาวงกตตลอดเลยน่ะ เอ๊ะ มันแอบ เห็นอะไรแวบๆเมื่อตะกี้ เอ๊ะ ใครน่ะเห็นมีแสงไฟอยู่ทางโน้น แสงไฟแวบๆใครลงมาก่อนชายเกิลเนี่ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยหน้าตาเหมือนชายเกิลเลยแต่ว่าจะเป็นไปได้ยังไงชายเกิลมีอยู่คนเดียวฮึบ เฮ้ย คุณ เฮ้ยนั่นมันหัวชายเกิลนี่ ใครน่ะ เอ๊ะ อย่างนี้ต้องตามเอ๊ะเอ๊ะว่าแต่ โอ้โอ้ ทำไม ชายเกิลเยอะจังเลยนะ เออเออเออ เออ ตายเถอะ ชายเกิลเริ่มรู้สึกว่ามันหลอนเอ๊ะ เออ ยายหลอนมากขึ้นทุกทีไอ้เขาวงกตนี้นะ โอ้ยเกิดใหม่อีกรอบ เอ๊ะ ไม่ได้เกิดแค่คนเดียว เอ๊ะนั่น shygal เอ๊ะ shygal หนึ่ง เอ๊ะนี่ส่วนนี้ก็ shygal สอง เอ๊ะส่วนนั่นก็เอา shygal สาม เย้ย มันหลอนจริงๆเอาแล้วนั่น บันนี่นี่โอ้ shygal หนึ่ง shygal สอง shygal สาม shygal สี่โอ้มี shygal เต็มไปหมดเลย โอ้ย shygal คนนั้น คือ shygal อีกคนหนึ่ง ได้เถอะ บันนี่ เธอตกลงมาแล้วเธอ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  เป็นอะไรนะอย่าบอกว่าโดนชายเกิล สองจัดการนะ
ไม่รอดชายเกิล
เฮ้
มันมีตัวชายเกิลอยู่เต็มชายเกิลเลยแผนที่ทั้งหลายต่างๆเขาเดินมาแล้วชายเกิลเดินมาแล้ว
เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยมันมัน เอ๊ะ
เธอลองคุยกับเขาดูหน่อยสิ
มัน เอ๊ะดูแล้วเหมือนมันไม่จัดการ shygal นะหรือเปล่าหรือเปล่าเฮ้ เฮ้ไม่จัดการ shygal จริงๆด้วย นี่นายน่ะทำอะไรกับร่างฉัน ใครกัน
<laughs>
เสียงที่คุ้นเคยกับหน้ากากนั้น
ชายเกิลไม่สามารถจะหนีชายเกิลไปจากเขาวงกตของชายเกิลที่มีชายเกิลอยู่เต็มเขาวงกตใบนี้ได้นะ
เสียงนี้นี่มันด็อกเตอร์นี่แต่ว่ามันไม่ใช่ด็อกเตอร์เอ๊ะนี่มันชายเกิล
ฉันคือชายเกิลส่วนนี่ก็คือชายเกิล และฉันก็เป็นชายเกิลที่อยู่ในร่างชายเกิลนะ
โอ้ my god นี่มันหลอนไปหมดแล้ว นี่แน่นี่แหละ
ฮะ หนีสิเตรียมหนีได้เลยชายเกิลในร่างชายเกิลจัดการ
นี่นี่นี่ เย้ยหนีก่อนแล้วนะ โอ้ my god นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมมีร่างของชายเกิลเยอะแยะไปหมดเลย มันไม่ใช่ ด็อกเตอร์แน่นอนด็อกเตอร์เป็นคนทำแน่นอน
จัดการชายเกิลทุกคน
คือเฮ้ยบันนี่เธอเกิดมาแล้วเธอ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 
บันนี่ไม่รอดแล้ว ไม่ต้องไปฝากความหวังไว้กับบันนี่หรอกชายเกิลชายเกิลจะไม่รอดแน่หนีชายเกิลไปไม่ได้หรอก
เฮ้ยชายเกิลที่ต้องหนีชายเกิลในเขาวงกตเหรอเนี่ย ตามมาไม่เจอหรอกนี่ชายเกิลหนีชายเกิลเหรอไม่มีทางจับชายเกิลได้เพราะว่าชายเกิลน่ะรู้ว่าชายเกิลจะไปทางไหน เอ๊ะ เพราะฉะนั้นมันก็คงไม่รู้หรอกชายเกิลจะสับขาหลอก โอ้โอ้ ยังไม่มีใครตามมาโอเคได้อยู่ฉันก็จะรีบขึ้นไปที่หอคอย
หนีฉันไม่พ้นหรอกชายเกิล
เออเออ แล้วชายเกิลจะหนีชายเกิลในเขาวงกตรอดได้ยังไงกันเยอะขนาดนี้น่ะ คือ โอ้โชคไม่ดีเอาซะเลย
<laughs> เจอกันอีกแล้วนะชายเกิล
โชคไปเข้าข้างชายเกิลเลยทำไมรอบนี้ชายเกิลต้องมาเจอตกอยู่ท่ามกลางเจ้าชายเกิลทั้งหลายด้วยนะโอ้ใครจะไปคิดว่าชายเกิลต้องกลัวตัวเองนะโอ้ยตามมาแล้ว
โอ้
โอ้หนีตัวเองในเขาวงกตนี่มันน่ากลัวจริงๆเลยเฮ้ยตามมาไม่หยุดเลย โอ้ยชายเกิลที่ต้องหนีตัวเองเหรอโอ้โหโอ้ my god เอ้ยเฮ้ยทำสัญลักษณ์ไว้ เสียงมันกำลังตามมาทุกฝีก้าว เอ๊ะหรือไม่ตามมาแล้วอดวิ่งไปก่อนดีกว่า ฉันก็ได้ยินเสียงมันกำลังตามมาเออเตรียมอาวุธเฮ้ยนี่แน่นี่แน่คือไปก่อนไปก่อนโอ้โอ้โอ้ตกใจหมดเลยโอ้ยไปต่อไปต่อไม่รอแล้วหันหลังกลับไปมองไม่ได้เด็ดขาด โอ้โอ้ เยอะขนาดนี้นี่มันเป็นเมื่อกี้มันเป็นชายเกิลในร่าง ที วี Woman หรือ ที วี Woman แอบเอาร่างชายเกิลไปเนี่ย เออเออนี่ข้างหน้านั่นใกล้ถึงหอคอยแล้วรีบไปหอคอยก่อนละกันคือ หอคอยคือทางรอดที่เดียว
โอ้ยชายเกิลชายเกิล
เฮ้
โชคดีจังเลยที่เจอกันน่ะโอ้
ยุยอ่
วายหนีสิหนีโดนดูดโดนดูดโอ้ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ทำไม
เพื่อกระโดดสับขาหลอกครับ
บันนี่ เออ เออ
ชายเกิลชายเกิลไปเร็วไปเร็ว
ทำไมทุกคน
อ่า
เออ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 ไกล
บันนี่โดน โดนร่างชายเกิล โดนตัดต่อพันธุกรรมเหมือนกันเหรอเนี่ย
ทำไมทุกคนเป็นชายเกิลกันหมดเลยนะ
ชายเกิลฉันโดนด็อกเตอร์ทำอะไรร่างฉันก็ไม่รู้นะเฮ้ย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 
เย้ยบันนี่ข้างหน้าเธอระวัง
หนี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 ชายเกิลช่วยด้วย
เฮ้ยแล้วฉันจะจัดการเย้ยบันนี่เธอรีบวิ่งเข้าหอคอยเร็วเดี๋ยวฉันจะเอาเอา
ฉันวิ่งเข้าหอคอยแล้วชายเกิล
จะอาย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 เฮ้ยฉันจะสับขาหลอกให้
ว้ายสับขาหลอกชายเกิลอยู่ไหน
โอ้โอ้แทนที่ ฉันก็โดนมาจัดการแล้วน่ะคือสับขาหลอกให้บันนี่
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
มันกำลัง
วิ่งวิ่งวิ่ง
จัดการชายเกิล
วิ่งสับขาหลอกสับขาหลอกชายเกิลเธอต้องรอดเธอต้องรอดเธอจะเพิ่มเพิ่มเพิ่มอยู่ตรงนี้นะ
โอ้เมื่อทุกคนเป็นชายเกิลแบบนี้
เฮ้ย มาสิเหวี่ยงลงไปข้างล่าง
เออเออ
<laughs> เรียบร้อยชายเกิลรีบฟื้นเร็วนี่เนี่ย
เออแป๊บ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้ามาอีกแล้วโอ้ชายเกิลอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งฟื้น
เออเออเออ
ให้มันได้จัดการมันก่อน
มัน มันมาแล้วมันกำลังขึ้นบันไดมา
ทำไงดีทำไงดี
ยิงอัดมันเลย
ยิงอะไรอะใช้อะไรยิง อาร์ พี จี อาร์ พี จี นี่แน่เป็นไงล่ะบันนี่ชิงตายก่อนเลยเป็นไงล่ะ
อ้าอ้าอ้าวมันผิดคาดน่ะ เออเอ ทุกคน ชายเกิลทุกคนมาชุมนุมอะไรกันหรือเปล่าอ่าอ่าอ่า
ว้าย โอ้ ยเออทำไมบันนี่ต้องมาลวกกลางวงด้วยชายเกิล
โอ้บันนี่เธอโดนเธอไม่กลายเป็นเจ้าบันนี่ดัดแปลงพันธุกรรมเป็นฉันแล้วเหรอ
ไม่แล้วชายเกิล
โอ้แต่ตอนเนี้ย
เฮ้ยบันนี่รอดแล้วฮะบันนี่ไม่กลายเป็นชายเกิลดัดแปลงแล้วเอ๊ะแต่เด็กรอดจริงหรือเปล่าเนี่ย
เออ เราอยู่ท่ามกลางชายเกิล ชายเกิลและชายเกิล
ชายเกิลจะเป็นอะไรไหมถ้าบันนี่จะขอพลีชีพเพื่อช่วยชายเกิล
เออ
ชายเกิลจงรอดกลับไป
เออ โอ้โอ้บันนี่
นี่แน่ อ้าวชายเกิลเธอไม่รอดด้วยเหรอ
ที่เธอพลีชีพเมื่อตะกี้น่ะ มัน พลีชีพทั้งหมดเลยฉันก็ด้วย
เออบันนี่ก็คิดว่าชายเกิลจะรอดน่ะ